เอาใหม่ผมค่อยๆลากให้ฟัง สิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์เกิดขึ้นมาใช่ป่ะ พอมาเริ่มเกิดขึ้นมาสิ่งที่เราทำคือหาอาหารกินถูกป่ะ เราเริ่มมีแอเรียในการหาอาหารกิน เฮ้ยเรารู้ว่าไปตรงเนี้ยมีแหล่งอาหารมีสัตว์ให้ล่ากินเอากลับมากินสักพักเริ่มคิดได้เริ่มฉลาด สะสมดีกว่าวะแทนที่จะออกไปหาทุกมื้อ อ่ะถ้าคุณเข้าใจเรื่องวิวัฒนาการเนาะ แทนที่จะกิน เย็นต้องออกไปหาอีกแล้วเมียแม่งก็กินเยอะเหลือเกิน ก็ไปเก็บเริ่มเก็บมาวันหนึ่งกินสองมื้อ สามมื้อไม่รู้กี่มื้อแหละก็ไปเก็บมาสามารถเก็บรวบรวมสะสมอาหารมาได้กินหนึ่งวันโดยไม่ต้องออกไปหาอาหารอีก เห็นไหม สักพักเหนื่อยว่ะ ขอรวบเดียวหนึ่งอาทิตย์ได้ไหม เออมันก็เริ่มมีวิวัฒน์ วิวัฒน์ วิวัฒนาการในการสะสม และวิวัฒนาการในการถนอมอาหารถูกป่ะ เกิด innovation นะจะบอกให้ อ่า innovation นะใช่ไหม innovation ของ Homo sapiens sapien ใช่ป่ะ ก็เลยเริ่มเก็บสะสม พอสะสมมากก็รู้ว่าแหล่งอาหารอยู่ตรงนี้ถูกป่ะ อ้าวไอ้บ้านนั้นมันก็ทำของมันเว้ย มันเห็นเราทำมันทำมั่ง มันก็มี area ของมัน บ้านนี้ก็มี area ของมันบ้านนี้ก็มี area ของมัน โอ้ยกลัวมันเอาไปว่ะ เข้าใจไหมว่าสิ่งเหล่านี้ ถ้าฟังทางตามนะใครมากำหนดเราด้วยเหรอ คิดดีๆนะมีใครมากำหนดแล้วเปล่า เออเฮ้ยมันเริ่มเยอะเดี๋ยวมึงมาแย่งกูกูต้องเอาไปก่อนกูต้องเก็บก่อน นะ เริ่มตีกัน เริ่มเป็นแก๊งครอบครัวกูใหญ่เว้ยครอบครัวนี้ก็ใหญ่ตีกันตีกันเริ่มตีกันทะเลาะกันแบ่งแยกกันแอเรียนี้ไม่กูมาก่อน มาก่อนนี่ไม่กูก็มามึงเอาอะไรมาบอกมันเป็นที่ของมึงที่กูเหมือนกันอ่าทำไงอ่ะ ตีกันมันก็รบกันฆ่ากัน มันต้องมีใครสักคนมาไกล่เกลี่ยเนาะ มาเคลียร์ปัญหากันหรือไม่ก็ตายไปเลยพอตายปุ๊บเราก็ยึดได้หมด สามสามที่นี่กูก็ยึดหมดเลย นะ แล้วมันจบไหม ไม่เพราะมันมีนู่นตรงนั้นมาอีก ใช่ป่ะมันก็มาอีกไอ้นู่นก็มีเอ้าไอ้นี่ก็มีเว้ยไอ้นี่ก็มาเว้ยสัตว์ก็เป็นใช่ป่ะ สัตว์ก็เป็นแบบนี้เป๊ะเลย เสืออยู่ตรงนั้นจระเข้อยู่ตรงนี้จระเข้นี่บึงกูอ่ะ สักพักมันมีลูกหลานตัวเองเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอีกบึงนึงมันมาตีด้วยอ่ะเขาก็เริ่มตีกันใช่ป่ะ มันต้องมีคนมาดูแลมาไกล่เกลี่ย วิวัฒนาการก็เลยบอกว่าอ่ะ นี่เมื่อมันตกลงกันไม่ได้พอสักพักเลยอ่ะมันเป็นทุกยุคทุกสมัยสังเกตสิมนุษย์เราก็เหมือนกันตีกันสักพักตกลงกันไม่ได้ทำไงเจรจา ต้องหาข้อยุติให้ได้หาตัวกลางขึ้นมาสักคนหรือก็ไอ้สามสี่คนที่มันทะเลาะกันน่ะใครเก่งสุดก็คือว่าเป็นตัวกลางเคลียร์ได้ผลประโยชน์ไป พอเรามันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มเป็นสังคมใช่ป่ะมันเป็น society สักอย่าง มันต้องมีใครสักคนมาเคลียร์ เอ้ยเคลียร์ได้เว้ยไอ้นี่เก่งเว้ย เราทำไง ยกให้เป็นผู้นำ จริงป่ะ ฟ้าประทานตอนไหนวะ ไม่มี ไม่มี ถูกไหม มันก็อ่ะรบกันกูแข็งแรงกว่าเป็นผู้นำ หรือรบกันสุดท้ายแล้วอะไรไม่รู้อ่ะมันต้องมีใครสักคนมาเคลียร์หรือเป็นผู้นำได้เป็นตัวกลาง ยกให้เป็นผู้นำ เป็นผู้นำแรกๆก็คือเมียที่ไกลเกลี่ย คราวนี้งานมันเริ่มหนักขึ้นเพราะคนแม่งตีกันยับเลย ถูกไหม งานมันเยอะขึ้นเราก็เลยคิดว่าแทนที่จะแบบว่าให้เขามาเสียเวลาในการหาอาหารเหมือนเราด้วย คุณไม่ต้องหาอาหารเราหาอาหารให้ ถูกปะ คุณมีหน้าที่เป็นผู้นำไปเคลียร์ปัญหาเรานะเพราะเราไว้ใจคุณ ถูกปะ เขาก็จะเลื่อนชั้นมาเป็นคำว่าราชา ราชาก็เป็นผู้ปกครอง ถูกปะกระบวนการจนมาถึงราชาเนี่ยใครกำหนดเหรอ เรากำหนดเองไม่ใช่เหรอ ถูกปะ พอมีราชาไปเรื่อยๆ งานมันยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆก็ต้องมีคณะกรรมการของราชา ถูกไหมก็จะเริ่มมีอ่ะนี่ก็ว่าไป มากไปกว่านั้นแทนที่จะหาอาหารให้ ยกพื้นที่ทั้งหมดให้อยู่ในการดูแลเลย เขาเลยเรียกว่ากษัตริย์ ผู้ปกครองพื้นที่ ใช่ไหมกระบวนการมาถึงตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เริ่มแบ่งเป็นคลาสของบุคคลละ ใช่ปะ ใครแบ่ง เราแบ่งกันเองไม่ใช่เหรอ ถูกปะ เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆสักพักมันจะมีเริ่มมีคนที่แบบว่า ตกลงทุกคนเราก็คิดแหละ คนสมัยนั้นก็คิด ทำไมมันเริ่มไม่เป็นธรรมวะ ทำไมกษัตริย์มึงคอร์รัปชันน่ะ คอร์รัปชันตั้งแต่โฮโมซาเปียนซาเปียนนะคิดดู ถูกไหมผมพูดถูกไหมทำไมเข้าข้างอันนั้นทำไมไม่เป็นอันนี้ครอบครัวเดียวกันนี่หว่าอะไรก็ไม่รู้แหละเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ร่วมกันเป็น urban urbanize ไม่ปลอดภัย urbanize ไม่ตอบโจทย์ ก็จะมีบางกลุ่มบางพวกรู้สึกว่าฉันกลับไปอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมดีกว่า นึกออกไหม ก็จะไปอยู่เป็นฤาษีชีไพรไปค้นหาคำตอบของชีวิต ก็เรียกว่าเป็นพราหมณ์ อย่างเงี้ยก็ไปอยู่ตามโคนไม้นั่งสมาธิมั่งทรมานตัวมั่งอะไรไม่รู้อะเพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดมาทำไมวะ แล้วที่เขาบอกว่ามีเทพเจ้ามากำหนดชีวิตเราเนี่ย เราจะเข้าถึงเทพเจ้านั้นๆได้อย่างไร เขาคิดอย่างเงี้ยถูกไหม อ๋อ มันมีแสงอาทิตย์ร้อน ไม่ต้องมีใครทำให้มันเกิดขึ้นแน่เลย มีเทพอาทิตย์ ลมวูบมาเย็น เฮ้ย ใครวะเป่าลมใส่
เทพลม
มันต้องมีเทพลมแน่เลย นะก็ว่ากันไปเขาก็เลยอ๋อเป็นเทพนู้นเป็นเทพนี้ก็ว่าไป ส่วนคนที่รู้สึกว่าเก่งละดีละ ก็จะกลับมาที่เมืองเหมือนเดิม นี่ผมพูดวิวัฒนาการนะเนี่ย ไม่แต่ฟังลองฟังดูนะมีประโยชน์นะเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะเราอยู่ตรงไหนแล้วเราทำไปเพื่ออะไรจริงๆเรา ก็จะมีพราหมณ์พวกนี้ที่กลับมาสู่เมืองแล้วสอนบอก เหมือนเราทุกวันนี้แหละ บอกว่าทำอย่างนี้สิอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำอันนี้ต่อต้านพระเจ้า พระเจ้าสั่งไว้ทำแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น ทันไหม เหมือนเราไหมอ่ะ เหมือนเพราะเรามีองค์ความรู้อะไรบางอย่างที่เราไปศึกษามาเนาะแล้วก็มาบอกผู้คน แก้ไขอย่างนู้นแก้ไขอย่างนี้ ซึ่งคนเหล่านั้นก็รู้จริงบ้างรู้ไม่จริงบ้างก็ว่ากันไป ถูกไหม บอกอย่างนี้เรื่อยๆวิถีก็เริ่มเปลี่ยน คุณอยาก connect กับพระเจ้าใช่ไหม คุณ connect ไม่ได้คุณเป็นแค่คนธรรมดาแต่ฉันเนี่ยเป็นพราหมณ์ฝึกฝนมาแล้วในป่า มาเดี๋ยวบอกให้ ถูกไหม บอกให้พระเจ้าบอกว่าฝนไม่ตก ไม่บูชา ไม่บูชาต่อต้านพระเจ้าใช่ไหมโกรธนะเว้ยพระเจ้าแม่งโกรธด้วยอ่ะ เข้าใจไหมโกรธ ทำไงเอาของมาบูชายัญ นะแรกๆก็เอาง่ายๆผลมงผลไม้นมนมทั่วไป มันไม่มาอีกเว้ยชิบหายทำไงดีวะตะกี้บอกไปแล้วว่า มันได้เว้ยครั้งแรกอะมันได้ เพราะอาจจะเข้าใจเรื่อง กรรมนิยามเคยยินคำกรรมนิยามอุตุนิยม เข้าใจว่าช่วงนี้ฝนมันตกเพราะอยู่ในป่ามาตลอด มันก็ตกของมันไหว้ปุ๊บอ่ะตกได้ลาภสักการะเลิศเลิศเก่งเก่งคนเริ่มบูชา นะเริ่มยกระดับฐานะตัวเองเริ่มดังเริ่มดัง อ่ะไม่มาเว้ย บูชาไม่พอ เอาอีก เอามาอีก เออไอเราไอคนที่ไปบูชาก็เออว่ะครั้งแรกมันได้ผลเว้ยอ่ะเหมือนเราไหม มาครั้งแรกเราเคลียร์ปัญหาให้ได้แม่งได้ผลว่ะเชื่อ เชื่อปุ๊บเอาอีก บอกให้เอาอะไรตอนแรกอืมแค่ผลไม้นมตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้ต้องบูชาด้วยชีวิต มีวัวเชือดวัว บูชาด้วยเลือด ก็ได้วะสักตัวเชือดอ่ะโอเค เอ้ยฝนตกเว้ย สบายแล้วเว้ยกูเป็นนักอุตุมาเรียบร้อย จะโอเค เวลาผ่านไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ตัวหนึ่งไม่ work แล้ว มันจะมากขึ้นเรื่อยๆเห็นปะ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น บูชาวัวห้าร้อยตัว หมูห้าร้อยตัวเลยไม่รู้สารพัดเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเชือดกันเละเทะไปหมดเลย อ้าว ยังไงอะ อยู่ดีมันมีคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาในโลกใบนี้ ฟังให้ดีนะอยู่ดีมีคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาบอกว่า บ้าปะเนี่ย การที่ฝนจะตกไม่ตกมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเว้ย มันมีกระบวนการทางธรรมชาติของมันนะ มันกั่นตัวออกไประเหยลงมา มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะเว้ย ไม่ต้องไปขอ มันขัดกับคนทั้งโลกอ่ะ นึกออกไหมฮะ เฮ้ยชีวิตไม่ดีนะชีวิตไม่ดีเกิดวิกฤตในชีวิตวิกฤตนะ เอาละทำไงดีวะไม่มีทางเลือกแล้วมันต้องหาที่พึ่งแล้วเกิดวิกฤตในชีวิต ซึ่งบูชา บูชายัญหนักเข้าไปอีก ไง แต่อยู่ดีมีคนนึงบอกว่าเกิดวิกฤตในชีวิต ทำยังไงให้มันพ้นจากวิกฤตโดยการกระทำ ของตัวเอง ต่างกันไหม ต่างนะ ของอย่างเงี้ยแทงกักได้ไหมทั้งทำและไม่ทำ ไม่ได้ ถ้ามันเลือกทางใดทางหนึ่งไปแล้วเช่นบูชาไปแล้วแสดงว่าไม่ได้กระทำถูกไหม แต่ถ้ากระทำไปแล้วแสดงว่าไม่ได้บูชา มันทั้งกระทำและบูชาได้ไหม ไม่ได้มันขัดกัน ถูกไหมพูดถูกไหม มันเป็นอย่างเงี้ยมาเสมอ